อืมต้องตั้งใจมาอันดับแรกค่ะเพราะบ้านซอยตัน
ใช่ใช่
โฟมกาแฟค่ะที่ทำจากนมวัวกับนมถั่วเหลืองค่ะ
อืม
ใช้เวลาตีแล้วก็เซ็ตโฟมประมาณห้าชั่วโมงค่ะด้านบนจะเป็นโกโก้
ประมาณนี้ฮะ
หมุนๆได้เลยค่ะที่นี่ใช้น้ำแข็งก้อนใหญ่ค่ะเราทำเองทุกอย่างน้ำกระทั่งน้ำแข็งก็ทำเอง
หมุนหมุน น้ำแข็งก็ทำเอง สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะผม ผมมาตามหาร้านในตำนานนะผม ตำนานหรือเปล่าไม่ใช่เป็นร้านลับสิ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นร้านที่ขนาดยูทูบเบอร์ subscribe สามถึงสี่ ล้าน subscribe นะยังต้องมานะครับ มาตอนแรกผมเห็นก็เหมือนจะปิดร้าน ปิดร้านเลยนะ เพราะว่าเหมือนของจะหมดเขาเลยปิดร้าน โอ้โห อินดี้มาก อินดี้มากๆเลย เดี๋ยวต้องขออนุญาตเข้าไปข้างในก่อน ชื่อร้านชื่อว่าเบรนะฮะเบรคอฟฟี่ ดู เอาตรงๆเหมือนกับว่าเป็นร้านที่ไม่ค่อยจะ เน้นขายเยอะเท่าไหร่ในร้านนะฮะ ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้เหมือนจะปิดร้านใช่ไหมพี่
ปิดแล้วค่ะ
ปิดแล้วเหรอ โอ้ย
ใช่ค่ะวันนี้หมดแล้ว
โอ้หมดทุกอย่างเลยเหรอครับ
เออแต่ว่าเข้ามาแล้วก็จะทำให้อยู่ค่ะเดี๋ยวใช้ spare พรุ่งนี้ทำให้
ขอบคุณมากครับผม โอ้โห นี่เพิ่งบ่ายโมงเองนะเนี่ย
บ่ายโมงบ่ายสามร้านปิดบ่ายสาม
บ่าย บ่ายอ๋อปิดบ่ายสาม
ใช่
ปิดบ่ายสาม เกือบมาไม่ทัน เอฟ ซี ไม่งั้นไม่ได้ มีอะไรให้ เอฟ ซี ดูนะครับ วันนี้มาที่อุดรนะฮะ ก็ คือร้านเนี่ยเป็นร้านที่ผมตามมาในเน็ตนะฮะ เป็นร้านที่ยูทูบเบอร์ระดับ Subscribe สามสี่ ล้านนะ เอฟ ซี มาหาแรงบันดาลใจที่นี่เนี่ย โอ้ เมนูนี้เลย ผมมาอุดร สามสี่ รอบเนี่ย มารอบนี้ได้กินละ เห็นเขาบอกว่าอร่อยนะฮะ อร่อย พี่ยังเหลือไหมครับ
เหลือค่ะเหลือจะทำให้ค่ะ
โอเคครับ งั้นเอาเป็น เอาเป็น original ตัวนี้
ได้อย่างละแก้วหรือว่าเอาแก้วเดียวคะ
เอาแก้วเดียวครับพี่
โอเค coconut latte นะคะ
coconut latte นะฮะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านเบรนะฮะ เบร <coughs> เบรนี่คือมาจากอะไรพี่
นามสกุลค่ะ
อ๋อ
ยกดื่มได้เลยค่ะ
มาจากนามสกุล
ใช่ค่ะแต่ว่ามีสองคนเลย double Y ค่ะ
อ๋อ โอเค ร้านพี่อินดี้มากเลยอ่ะ
ไม่ได้ตรงไหนใช่
<laughs> ไม่เน้นลูกค้าเลยใช่ไหม
เน้นลูกค้าเน้นเน้นลูกค้าค่ะแต่ว่า
เน้นอยู่เนาะ
แต่เราไม่ได้เราไม่ได้ต้องการคนเยอะค่ะเพราะว่าเราทำกันสองคนเราทำเยอะไม่ไหว
อ๋อ ครับ ทำมันสองคน
ใช่ที่นี่ก็จะเน้นคุณภาพเป็นหลักค่ะ
ครับ อ๋อ มีเบเกอรี่นะฮะเนี่ย อันนี้ทำเองหรือเปล่าพี่
ใช่ค่ะที่นี่เป็น homemade หมดเลย
homemade ด้วย ทำเองด้วย
จะเป็นสโคนครับสโคนแคนเบอรี่
เหลือแค่นั้นนะคะ
อื
โอเค
ม
อันนี้เดี๋ยวถ่ายก่อนได้นะคะเดี๋ยว
โอ้ นี่นี่นี่มา เอฟ ซี โอ้โห อันนี้คือส่วนผสมนี่ครับ
ด้านล่างเป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอมสดค่ะตรงนี้เป็นโฟมกาแฟค่ะที่ทำจากนมวัวกับนมถั่วเหลืองค่ะใช้เวลาตีแล้วก็เซตโฟมประมาณห้าชั่วโมงค่ะด้านบนจะเป็นโกโก้
อืม อืม วิธีการทานนี่กินยังไงให้อร่อยครับ
เอ่อ คนให้เข้ากันค่ะแล้วก็ยกดื่มเท่านั้นค่ะ
คน อ่า โอเค
คนเลยไหมคะ
คนเลยครับ เดี๋ยวครับ ประมาณนี้ฮะ
หมุนๆได้เลยค่ะที่นี่ใช้น้ำแข็งก้อนใหญ่ค่ะเราทำเองทุกอย่างน้ำกระทั่งน้ำแข็งก็ทำเอง
หมุนหมุน น้ำแข็งก็ทำเอง
ใช่ค่ะเพราะว่ารสชาติมันจะได้เต็มแก้วเลยค่ะสังเกตว่าถ้าเรากินน้ำแข็งก้อนเล็กๆบางครั้งอ่า มันจะละลายเร็วค่ะที่นี่ก็เลยว่าถ้ากินหมดจกแก้วก็คือยังไม่ละลายเลย
ครับ ครับผม
โอเคค่ะลองยกดื่มดูนะคะ
ลองยกดื่มดูนะฮะ โอเค ก็ต้องมาขอรบกวนพี่เพื่อนนะฮะ จริงๆร้านปิดบ่ายสาม ตอนนี้บ่ายสองโมงครึ่ง
ร้านร้านปิดตอนของหมดค่ะ
<laughs> ปิดตอนของหมด แล้วสุดยอดเลยอ่ะ เปิดมานานหรือยังพี่
ปีสองเดือนค่ะ
เปิดมาปีสองเดือนละ
แต่ว่าที่นี่เราค่ะเราทำการตลาดแบบออร์แกนิกก็คือกินชอบไปบอกต่อ
อืม การตลาดแบบออร์แกนิก คือค่อยๆไปเนาะ
ใช่ที่นี่จะไม่มีการแบบจ้างโพสต์หรือว่าอะไรพวกนี้ค่ะแค่เพราะว่าเราคือถ้ามาเยอะเราก็ทำไม่ไหวอยู่แล้ว
ครับ อืม
ก็คือถ้าอยากกินชอบเมนูนี้ก็ไปบอกกันต่อก็พอ
ครับ ไม่เพิ่มคนงานครับ ไม่เพิ่มพนักงาน
ไม่ค่ะ ทำเท่านี้
<laughs>
happy แล้ว
อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตชิม เดี๋ยวขอชิมก่อนนะฮะ เมนูนี้ จริงๆผมมากับคุณเมย์เนี่ย อ่า สามสี่ครั้งแล้วที่อุดร แต่ว่า อ่า ไม่ได้แวะมานะครับ คุณเมย์บอกว่าอยากจะมา แต่ว่า แล้วก็พลาดทุกทีนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยมาคนเดียว อันนี้ใช้หลอดไหมครับ หรือว่ายังไง
ยกดื่มอะค่ะ
ยกดื่ม โอเคมีวิธีการดื่มด้วย
ใช่ค่ะ
อืม มันเป็นความมันของ น้ำมะพร้าวนะ เอฟ ซี ถ้าเป็นน้ำ น้ำแบบน้ำทั่วไปเอามาทำเนี่ย ก็จะอีกแบบนึง แต่นี่คือจะ นุ่มเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะนุ่มเบาค่ะ
นุ่มๆ มันจะนุ่มเบา
แล้วก็หอมมะพร้าวสดอ่อนๆค่ะ
หอมมะพร้าวสดอ่อนๆใช่
เวลากลืนลงคอไปกลิ่นมะพร้าวยังอวนอยู่ในจมูกค่ะ
ครับ เห็นบอกว่ามะพร้าวนี่สดใช่ไหมพี่
ใช่ที่ใช้มะพร้าวสดค่ะ
อืม มะพร้าวสดนะฮะ
ก็เลยจะมีจำกัดต่อวันค่ะ
อืม ปกติแล้ววันหนึ่งเนี่ย ประมาณกี่ลูกพี่ ประมาณ
อืม กะไม่ถูกอะค่ะเพราะว่ามันมีทั้งเปรี้ยวแล้วก็หวานถ้าเปรี้ยวเราก็คัดทิ้ง
กะไม่ถูก อ๋อ มะพร้าวเปรี้ยวเราก็ไม่ใช้
ไม่ใช้ค่ะ
อืม ผมว่าความโดดของเมนูนี้เนี่ยคือความนุ่ม แล้วก็อ่อนของเอ่อเครื่องดื่มนะครับผม ตอนนี้ผมดื่มไปประมาณครึ่งครึ่งแก้วนะครับ ถ้าหากว่าเป็นเครื่องดื่มพวกเอ่อทั่วไปเนี่ย พอถึงครึ่งแก้วเนี่ย จะเจอน้ำแข็งละนะครับ จะเจอน้ำแข็ง แต่นี่ความนุ่มยังอยู่ พี่เพิ่นให้ลองชิมดูนะ เพราะว่ามีการทดสอบความหวานใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะมีการวัดค่าความหวาน
วัดค่าความหวานด้วยทดสอบ อืม
นี่ค่ะ
อันนี้คือโอเคใช่ไหมครับ
อันนี้คือหวานค่ะสำหรับธรรมชาตินะคะโดยไม่มีไซรัป
อืม อืม โอเคฮะ โอเค คือผมถาม ถามนิดนึงได้ไหมร้านเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย อยู่ในหมู่บ้านเนาะพี่เนาะ
อือฮึ
อยู่ในหมู่บ้าน ไม่ได้อยู่แบบว่าริมถนนอะไรเงี้ย
ค่ะ
ทำไมพี่ถึงแบบว่าว่าจะมีคนมาซื้ออะไรเงี้ย
เหมือนเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะมีคนเยอะอยู่แล้วค่ะเราแค่ขายวันละสิบแก้วยี่สิบแก้วเพราะเราทำอย่างอื่นด้วยค่ะอืมอันนี้เป็นเหมือนเป็น
อืม ครับ อืม
passion เราค่ะที่นี่ก็เลยราคาจะสูงหน่อยแต่ว่าถ้ามากินที่เนี่ยคุณได้กินคุณภาพแน่นอน
อืม อืม
คุณเรากินยังไงลูกค้ากินแบบนั้นกระทั่งน้ำแข็งเราก็ไม่ให้ลูกค้ากินน้ำแข็งก็เล็กๆเลยที่แบบที่เราไม่ชอบกินนะคะอืม
อืม ทำมองมุมมองธุรกิจใช่ไหมในราคาประมาณเนี้ยผมก็จะมองว่าไปขายต้องขายในเมืองในตลาดริมถนนหรือว่าอะไรเงี้ย แต่เนี่ยคือแบบว่าอยู่ในหมู่บ้าน แล้วผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะ
คนที่มาที่นี่จะต้อง ต้องต้องตั้งใจมาเหมือนเราราคาเนี้ยเราไม่อยากให้บังเอิญมาเจอเราค่ะเพราะเรารู้ว่าเราขายราคาสูงแต่ว่าคุณภาพมันมีราคาที่ต้องจ่ายสำหรับเรานะอืมต้องตั้งใจมาอันดับแรกค่ะเพราะว่าเป็นบ้านซอยตัน
อืม อืมอืมอืม ใช่ใช่แล้วมียูทูบเบอร์ช่องช่องดังมา
<laughs> น้องตาลใช่ไหมคะ
น้องซานเข้ามานี่คือรู้จักกันมาก่อนหรือว่าเข้ามา
ไม่ค่ะน้องโทรมาตอนใกล้จะปิดร้านจริงๆจะไม่เปิดให้แล้วแต่ว่าคนไม่เยอะค่ะวันนั้นก็เลยว่าอ่ะเข้ามาก็ได้ค่ะเดี๋ยวทำให้กินอะไรประมาณนี้แบบน้องเขาอยากมาทานอืมแล้วพอมาก็เหมือนแบบน่าจะคุยกันถูกคอแหละเออน่าจะเป็น passion คล้ายๆกันนะคะ
เหรอ อ๋อ อืม ครับ โอเคครับรบกวนแค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับ
<laughs> ยินดีค่ะ
<laughs> โอเคนะครับ เรียบร้อยภารกิจวันนี้
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมโหน่ารักมากเลยเอ่อพี่เจ้าของร้านเพิ่น say goodbye ด้วยก็มาแล้วนะผมร้าน Bray Coffee นะครับผมร้านนี้เป็นร้านที่ คือผมเคยค้นในอินเทอร์เน็ตกับน้องเมย์น้องเมย์บอกว่าร้านเนี้ยดังนะพี่เน่ง พี่เน่งไปดูไหม เพราะว่าร้านเนี้ยเอ่อยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับผมระดับ สามสี่ ล้าน sub เนี่ยแล้วก็เป็นเจ้าของเอ่อสาขา เอ่อน้ำดื่ม พวกชานมไข่มุกเนี่ยเขายังมาลองที่ร้านนี้ ผมก็ดูเอ๊ะเอ๊ะทำไมอยู่ในในพื้นที่แบบว่าลึกหน่อยอะไรประมาณเนี้ยแสดงว่าต้องมีอะไรดีๆ ก็เลยได้เข้ามาลองชิมดูนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ไม่ผิดหวัง เอฟ ซี เพราะว่ารสชาติเนี่ย คืออย่างที่บอกว่า ingredient ของน้ำมะพร้าวเนี่ยทำให้อ่ารสชาติที่ที่เราดื่มเข้าไปเนี่ย มันมีความมันแล้วก็ความนุ่มนะครับ ความมันแล้วก็ความนุ่ม ส่วนน้ำแข็งเนี่ยก็ทำเองนะครับ น้ำแข็งทำเองทุกอย่างพิถีพิถัน ก็น่าจะบอกได้ว่าถึงแม้ว่าร้านจะอยู่ในซอยนะ เอฟ ซี ร้านจะอยู่ในซอย หรือว่าร้านอยู่ไกลหน่อย แต่ถ้าว่าเราพิถีพิถันใส่ใจในรายละเอียดของเออสินค้า แล้วก็มีเอกลักษณ์ผมว่าธุรกิจสมัยเนี้ยมันมีโซเชียลช่วย มันก็สามารถที่จะเอ่อรันไปได้นะครับผมผมว่านี่ก็เป็นหนึ่งในธุรกิจที่เอ่อเป็นตัวอย่างนะ รสชาติวันนี้มาพิสูจน์แล้วอร่อยจริงๆ โอเคนะครับ ตอนแรกเกือบจะไม่ได้เข้ามาแล้ว เอฟ ซี เพราะว่าเห็นร้านปิด เขาบอกว่าของหมด เอฟ ซี แล้วก็เห็นมีรถเอ่อกู้ภัยเข้ามานึกว่ามีคนป่วยหรือเปล่า แต่ไม่ใช่เขามาซื้อของ โอเคนะครับสำหรับภารกิจนี้เรียบร้อยกลับบ้าน